ขัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ พระจักรพรรดิปางเปิดโลกทั้งเก้าองค์ ตอนนี้พี่แก้วก็ลงสีจริงแล้วนะคะ นี่เป็นสีขาวมุกนะคะ ลงกี่รอบนะพี่แก้ว
สามสี่รอบ สามสี่เที่ยว อันนี้เริ่มเที่ยวที่สองแล้ว จนเป็นมุก ถ้าเจอแสงแดดน่าจะสะท้อนสวย เนี่ยบรรยากาศนั่นอยู่
วันพรุ่งนี้ก็ได้เพ้นท์แล้วเนาะ
วันพรุ่งนี้เพ้นสีแล้ว
ใช้เวลาเพ้นท์ก็น่าจะสักประมาณ เอาเต็มที่สักสามวันนะคะ
สามวันเสร็จ
เพ้นท์สามวัน นี่ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงสีก็สวยแล้วนะ นี่ น้อมนำบุญให้เพื่อนๆทุกคนร่วมอนุ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ฝากกระแสบุญร่วมกัน สถานปฏิบัติธรรม พระมหาจักรพรรดินาลันทา จังหวัดตากนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ